อันนี้ก็เล็บแมวเล็บเสือกำลังออกดอกกำลังลูกเล็กๆ นี่ค่ะของป่า กำลังดอก เยอะเชียว อ่า แล้วไอซีจังซีเต้ <coughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกสายตา ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าเวลา เล็บ อันนี้เล็บแมว เวลามันออกผลเสร็จเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ อันนี้ก็ของ ป่าธรรมชาติ ที่ขึ้นมาเอง แต่ผลก็กินได้ออกเปรี้ยวๆ แล้วแต่ต้นมัน จะเปรี้ยวอมหวาน ก็มีลูกเล็กลูกใหญ่ ปีนี้ออกดอกเยอะเลย กำลังเป็นลูกอ่อนๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวสักพักก็น่าจะอีกไม่กี่วันก็จะโต พอถึงลูก สุกก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านมาเลี้ยงวัวแถวนี้ เดี๋ยวจะพามาดู โอ้หมู เริ่มมาจำเลยก้อยแต่เอาจ่อ เสรคี อืม อันนี้ก็ไม้ป่านะคะทุกคน ดอกธรรมชาติสวยๆ ระวัง แดดร้อน ตอนกลางวันตอนเย็นให้กินค่ำหน่อย จำนุขนโต โตนู่นเนาะเอาไปเดินหมดเลย แถวแถวนี้ก็มีเห็ดโคนนะเนี่ย เวลาถ้าฝนชุ่มฉ่ำมาจริงๆ เห็ดโคนก็จะขึ้นมาอยู่แถวนี้แหละ นี่ เราก็ไม่ต้องไปหากินไกล ไม่ต้องไปขึ้นภูเขานะคะทุกคน เราก็จะมาหาเห็ดอยู่แถวนี้แหละ ตามฝั่งห้วย ก็พอได้กินอยู่